รวยรับทรัพย์ค่ะ
สำหรับพี่พี่ FB นะคะ ชัดเจนไหมจ๊ะ อันนี้เลขธูปนะครูจันถ่ายให้แล้วนะ
ชัดเจนไหมคะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่จะไปตรงกับไหว้วันพุธพอดี
ใช่ไหม
หลวงปู่ตัดให้เรียบร้อย
ชัดไหม
ชัดมาก
เรียบร้อย
หลวงปู่ตัดให้เรียบร้อยนะคะ หลวงปู่บอกว่าไปตามตัวเดิมนะ
โอ้โห ชัดเจนค่ะครูขอบคุณค่ะ รับทรัพย์ไปด้วยกันนะคะ รับทรัพย์ไปด้วยกัน สุดยอดเลยพี่วาลีบอก โอ้ย ขนหัวลุก ไม่ทันค่ะอ่ะ ใครไม่ทัน ใครไม่ทันนะคะ ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนนะ
โอ้โห ชัดเจนครับผม